สวัสดีค่ะ ดิฉันอัตลักษณ์วีโก้ ในนามของร้าน 90120 ขาหมูเยอรมันสำหรับอำเภอสะเดานะคะ แต่วันนี้เรามีเมนูใหม่ เช่นว่า เป็นสเต็กหมูรมฟัน แล้วมาติดตามด้วยสลัด เป็นสลัดที่รวมหลาย ๆ อย่าง มีทั้ง ตัวแฮมและตัวชีสและ ความแตกต่างของรสชาติในสลัดเช่นว่าชีสนี่เพิ่มความมัน แฮมก็คือได้มาเป็นส่วนเนื้อ ส่วนสลัดจะมีรสเปรี้ยวนะ แหลมเปรี้ยวแหลมค่ะ แล้วตัวท้ายด้วยตัวนั้นก็คือเป็นฮอทดอกสไตล์เยอรมันนะคะเขาจะเรียกว่า Currywurst ตามภาษา Deutsche นะคะ แล้วอาหารพวกนี้ส่วนมากนะคะ เราประมาปรับปรุงให้ตามรสที่คนไทยชอบนะคะ คือพยายามดัดแปลงสำหรับคุณลูกค้าเป็นพิเศษทุกๆท่านเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีขาหมูขาหมูของเราเนี่ยนะคะ กรอบมาก ข้างในนี่จะนิ่มข้างนอกนี่จะกรอบ การทำขาหมูเยอรมันในสไตล์ของเยอรมันโดยแท้จริงไม่มีการทอดนะคะ มีแต่การอบใช้ไขมันดึงไขมันออกมากเท่าไหร่ ดีที่สุดสำหรับสุขภาพร่างกายของลูกค้าทุกท่านนะคะ
อืมอร่อย กรอบมาก
เราไม่ต้องออกนอกบ้านบ่อยครั้งในอาทิตย์หนึ่ง เราสามารถตุนอาหารเอง และเป็นอาหารที่มีคุณภาพนะ อย่างเช่นช่วงเช้า คุณมีข้าวผัดอเมริกัน คุณมีข้าวผัดไซมอนนะคะหรือต่อจากนั้นมาคุณมีพวกปลาเส้นสปาเกตตี้ต่างๆนะคะแล้วตามด้วยสเต็กต่างๆ คุณสามารถแวะเข้ามาที่นี่ได้นะคะ ทุกทุกวันนะคะ เว้นวันจันทร์วันเดียว ตั้งแต่ 11 โมงขึ้นไปค่ะ Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen für heute.
Und wenn ich bei dir bin, dann spür ich den Himmel und ich weiß, dass mein Leben keinen Sinn,
My deutsche Kitchen in Thailand. Bitte, wenn Sie Zeit haben, wenn deutsche Leute, wohin wo Sie hingehen, den deutsche Burger, kommen Sie mal vorbei bei mir in
dich. Ich fasse es nicht, deine Liebe für mich eröffnet eine Welt, von der ich nur träumen konnte.
Provinz Songkhla อำเภอ สะเดา
Ich hab nie gewusst,
สเนี้นะคะคุณลูกค้าคะเช่นว่านี่ข้าวผัด แซลมอน อันนี้เป็นผัดพาสโต้ ส่วนอันนี้เป็นสเต็กหมูรมควันกับมันบดนะคะ อันนี้ข้าวผัดอเมริกัน อันนี้สลัดผัก หรือคุณอาจจะต้องการเป็น อกไก่ เป็นน่องไก่ หรือจะเป็นพวก ซีฟู้ดอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้สเต็กไก่ สไตล์เวียนนาอบชีสค่ะ สินค้าเหล่านี้หากท่าน มีความประสงค์นะคะ จะเก็บไปต่อยอดนี้ก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้เลย คุณมีตู้เย็น คุณมีไมโครเวฟ คุณมีหน้าร้าน คุณสามารถเข้ามาติดต่อไปจำหน่ายได้นะคะ ในต้นทุนที่ต่ำมากค่ะ ซึ่งเทียบกับอาหารยุโรป ซึ่ง เครื่องปรุงทุกอย่างเราเป็น original นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ทำนำเข้ามาเองค่ะ หรือบางสิ่งบางอย่างวัตถุดิบที่หาได้ในประเทศไทยก็ปรุงขึ้นมาเองค่ะ นี้ทางการลงไปตั้ง
มาที่นี่ทุกครั้งต้องกินเฟรนช์ฟรายเพราะว่าที่นี่จะกรอบแล้วก็มันไม่อมน้ำมัน แล้วก็ เขาจะมีซอสสูตรเฉพาะของทางร้านอร่อยกว่าที่อื่นครับ